โอ้ยฝุดขนาดเลย แม่หอยเฮากะ ซุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เฮาเบิ่ง
สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสองไอ้น้องสาวลาวคำม่วน วันนี้ เฮาก็ไปเก็บหอยมาแล้วเนาะกับน้องพุทธสอนเฮาจะมาล้างหอยเลยแต่ว่าก่อนเฮาจะไปล้างหอยเฮาต้อง โอ้ย หอยเฮาก็
เซฟเบิ่งหอย
ได้หลายให้ได้หอยเฮาได้ไปเฮาจะไปล้างก่อน แต่ว่าให้ไอ้ใต้เพื่อนต่างไพ่ท่าเฮานะเฮาไปล้างหอย
เป็นหยังจึงใช้ไม้
เพื่อบ่ให้ อันกับบ่กับหอยบาดมือ
เออใช้มือคนๆแล้วพอยังอีกมือนี่นะพี่น้อง
บาดมือ ล้าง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 แล้วก็ พอจับออกทีละน้อย แบบนี้ อันนี้นะหอยนะ สีงามงามเลย แต่ตัวนี้จะเป็นลายแต่ว่าบุ้งว่า มันสิเป็นหอยอย่างอันนี้นะ คอมเมนต์มาบอกตู้ในเด้อ
มาตู้กะล้างหอยอยู่เนาะมามันนี้ไต่กะสิมาดังไฟ ดังไฟต้มน้ำ แวบไฟ
แม่นแล้วไฟ
ใครจะเล่นกับไฟ
นั่น
แต่ตายบ่บ่ลิ่นเด้อ
เรียบร้อย
ใส่ฟืนหลายๆ เอาเนาะเฮากะดังไฟแล้วเนาะบัดนี้เนาะเอฟเฟกต์ก็มา แล้วมาดังไฟแล้วแหละเฮากะสิได้ค้างน้ำได้บัดนี้ เกียมหม้อไปไปค้างน้ำ นี่ แวบ ไปใส่น้ำ แม่ก็ฮ้อง
เป็นหยังมันจึงฮ้อง
มันฮ้องจะกินข้าวเอเอ น่น้ำประมาณสำนี้ ใส่บ่ใส่ใส่บ่หลายเพราะว่าใส่น้อยหนึ่งแหละเอาไปต้มแล้วน้ำน้ำหอยมันยังสิออก
เอา
โอ้ใส่น้ำนะว่ะ
อืม
ใส่น้ำ
คอยต้มเทื่อหนึ่งเขาเจ้าใส่แต่ใบบักขามแล้วก็ข้างหม้อเลยเขาจะว่าน้ำหอยมันจะออกเองอะนะ
อัน อ๋ออันนั้นเขาเขาคั่วแบบนั้นก็ได้วิธีแบบนั้นก็ได้แต่ว่าอันนี้ใส่น้ำแหละ
อืม เดี๋ยวมันสิจริงๆบอก
เฮาใส่ใส่ใส่เกลือใส่อย่างน้ำนัวมันจัง
คักอันวะเป็นนัวอย่าใส่เด้อ
คัก อันบ่ใส่บ่ได้เบิ่งหน้าผากบ่ใส่บ่ได้เบิ่งหน้าผากนี่
อ้าวหัวเจิกมันแล้วจะบ่เปลี่ยนแล้วแซ่บสู่ตาย
เอามาทุกคนเนาะก่อนอันเฮาสิอันถ้าต้มหอยถ้านั้นเฮาก็มาเกี่ยม
ตำเจียวตำเจียวส้ม
ตำแจ่วเครื่องเทศตำแจ่ว
ไอ้เอ้ยใต้เพิ่นสิเป็นคนตามเพิ่นว่าเพิ่นมีสูตรเด็ดเพิ่นว่า
มามาลงมือ
เพิ่นสิเฮ็ดแบบแซ่บๆให้เรากินเอง
ตอนนี้เพิ่นตอนนี้เพิ่นก็เด็ดคือกันเนาะ
อ่ะเด็ดมะเผ็ด
เด็ดตอนนี้ก็เด็ด
เอ
เพราะว่าเด็ดเด็ดมักเพชรตักกองนี่เนาะ
อ <laughs>
แต่ก้องเพิ่นอารมณ์ดี
สีสีต่ำมักเพชรบอกมักเพชรบ่เลยมักเพชร
เอาเผ็ดๆหน่อยหนึ่งเอาเผ็ดๆส้มๆ
แต่
ถามถามไอ้อ้ายมึงมึง
นัวๆ
อัน
มึงต้องถามตากล้องไอ้อ้ายเดมักไอ้อ้ายเดมักเผ็ดบ่
เออกันเนาะอันไอ้ไอ้เดอันมักเพชรบ่เนาะมักเพชรอันนี้คือมักเพชรเนาะ
มาอัน
อันนี้คือคนเด็ดเนาะ
ตู้สิเด็ดซอย
แบบนี้แล้วมะเพชรโต๊ะไปตู้ไปเอาอัน
อ่า เอาอย่าง
แป้งนัวมาให้แน่
อัน
แป้งนัว
ขาดบ่ได้เลยเนาะอันใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยนี่
ใส่หลายใส่หลายใส่หลาย
น้ำตาเก่าบ่
สิมาเฮ็ดอันนั้นเอาบ่วงมาแน่บ่วงมาแน่สิมาเฮ็ดอัน
ผมบอกเคยอยากให้เนาะไอ้คอยนี่
เจียว เจียวให้อันไอ้อายพี่น้องเพิ่นเบิ่งเนาะแล้วก็ตากล้องเพิ่นนะเพราะว่าเพิ่นมักนัวๆแน่เอาผักหอมลง
น้ำตาลนั่น
บ่น้ำตาลบ่ใส่แล้วก็
ชีขาดหวานมาส่งในบ่มักน้ำตาล
ตำ เอาเนาะหลังจากที่เฮาตำแล้วก็เฮาก็สิได้ใส่มะนาวแล้วก็ใส่น้ำปลา
ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นเนาะสำหรับ
หน้าบุก
สูตรแจ่วของอันเอ้ยใต้เพิ่นเราสิมาเบิ่งว่ามันสิแซ่บส่ำใดเด้อ
มะนาว
แม่นไผอยากลองซิมนำบ่เนาะแม่นไผอยากลองซิมก็มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อมามามาซีมน้ำกันใส่หลายเซฟหลายเสียบ
แบบบ่บ่มีอันนั้นเลยนะบ่มีว่าจักบวกจักบวกแบบกาตวงเอาเลยรุ่นนี้มีกาตวงเอาเลย
นี
โอ้ยแต่แซ่บใช่ดิ
่ เนี่ย แล้วจบเป็นอันว่าแล้วจบพิธีแจว
แจ่วส้มของ
แจวส้มของ ใต้ อ่ะแล้วแล้วกะ
ไป ไปต้มหอยต่อเฮามานี่ไปต้มหอยต่อกันเลยไป
ไป
โอ้ยหอยเฮาสิต้มไป แซ่บ ลงไปเลย จากนั้น ตามด้วย ใบมะขาม ส้มป่อย มีมะกะถินนำไปนำ แล้วก็ อัดไว้ แล้วเราจะค่อยมาเปิดอีกเทื่อหนึ่งบาดหอยซุกเนาะ ทุกคนน้องก็สิมาเบิ่งนะหอยเฮาซุกแล้วหรือบ่เนาะ โอ้ยฝุดขนาดเลย แน่หอยเฮากะ ซุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เฮาเบิ่งจังได๋จึงฮู้ว่าสุกหรือบ่สุก
กะมันออกเดกะมันออกมันก็เป็นอย่างนี้มันก็ซุก
อ๋อ
ไป เอาเกี่ยมไป ตั้งพาข้าวกินกันเลยมาเด้อ ก่อน เอาเนาะทุกคนต้มหอยเข้ากันแล้วแล้วแล้วเขาจะให้ไอ้ตายให้เป็นคนทอดเอาไอ้ตายทอกเลย
แซ่บ
ป้า เต็มหม้อเลย
แต่เซฟขนาดเลย
แซ่บบ่
คน จนล้นเลย
อ่า
ว้าว
โอ้
ป้าดได้หลายปะนี้พี่วันนี้น่ะ
อ่าตัว
เป็นตัวบักใหญ่
ตาเซฟทุกคนตาเซฟเนาะมาเด้อมาเด้อมาเริ่มกินกันเด้อ
ต้มหอยใส่ส้มปอยกับผักมะขามเนาะ ใบมะขาม
อันนี้ส้มปล่อยกับใบผักขาม
เอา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 ก่อนเหมาะนี่
เอาออกบ่
เอาก่อนเนาะ
ที่แบบมากินกับเลยบ่แม่นเนาะ
เออมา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 ไปจับ
อ่ะ หอม
แบบกินออกแบบ
หอม
โอ๊ยน้ำลายแตก
เอาเนาะ ผักกับเฮากะสิมี ผักผักอย่างนี้
ผักนั่งเลิศ
ผักนางเลยแล้วก็มีหอมรวม มีกะหล่ำแล้วก็ สะอม
อม
แล้วก็ที่ขาดบ่ได้ก็
มากกระถิน
นางกระถิน
หรือว่าแน่เลยคนไทยคนอื่นเลยกระถินคือเดียวบ่แม่นบ่อาย
แม่
เนาะมามาลงมือกินกันเลยบัดนี้ น้ำลาย ออกละมา
อ่ะ พาดพี่จ๋า หอยซ้ำฝ่ามือ อ่ะมาเลยจ้ะหอยหน่อยหอยใหญ่มักหอยแบบใดก็มาเลือกกินเลยเนาะ
เรื่องให้หอยไว้ใจเฮา
อ่าเนาะ เนาะเดี๋ยวเขามาไข่เบิ่งข้างในเนาะว่าแกะออกมาสิเป็นแบบไหนอันนี้เขาจะเอิ้นว่าหอยหยัง
หอยหอยกระต่ายแมันบอกหอยกระต่าย
อ่าเนาะ จะเป็นดำๆเนาะเขาจะว่าหอยอันนี้แซ่บว่าซั่นอ่ะทุกคนเต็มเลย จุ๊บ นี่
อืม
ดึงออกดึงออกอึบอึบ อุ้ยเอาเฮ็ดจังไหนบ่ให้บ่ให้แบบ มันนั่นมันขาดนะ ซอยแน่ซอยแน่
อุ้ย
อยากได้แบบบ่ให้มันขาด ต้อง
อันนี้ก็ บ่อยากถนัดปานใดเลย
อ๋อเขาเขาเขาต้องบิดเขาต้องบิด
โอ้
ตามลวงมัน
นาน
ว้าว
ตูเก่งว่ะ
เก่งมากเลย
ได้ อะ
นี่ทุกคน วิธีแกะเนาะก็คือต้องต้องหั่นตามรวงมาเนาะคือเขาเฮ็ดแต่ละเทื่อแบบแกะมาแล้วงัดเลยก็คือมันขาดเนาะ
มันจังได้ที่มา
อะ ให้สาวใต้กินหอยกระต่าย อ่ะสาวตู้กินหอยใหญ่เนี่ย
โอ้
ชิมหอยกันเลยเนาะ
โอ้ย ขอขอขอกินคำใหญ่ๆเด้ออาปากกว้างเด้อ
โอ้ย เอ้า
อืม
เอาความได้ไอ้
ตัวใดเอาตัวใดเอาตัวใดอ่าเอาเอาของนี้ก่อนซะ อันนี้ไว้ก่อน เอาเอาเอาตาม
อืม แซ่บเนาะ
แซ่บบ่
เป็นหวานๆทัดๆดี
อ่ากินค่ะ
หอยเก็บมาใหม่
หวานหวานเนาะ กินกินบ่ได้เด้อนี่
กินไปแล้วเป็นหยัง
กินไปแล้วมันสิเมา
บอกคิดว่ากินไปแล้วมันสิแซ่บ
เอ้ยกินกินกินพริกใต้อยู่เด้อแซ่บ
<laughs>
เอาข้าวเหนียวจ้ำ
อืม อร่อย
มาเด้อ
เอาเอาไอ้จักโหล
ก็หอย
ไม่ค่อยหอยใส่ให้ไว้ ป้าตัวเบ๊เพิ่นสมอง ของหาแม่เพิ่น
โอ้ยอันขอข้าวเหนียวแน่
อืม
ข้าวเหนียวสาวลาว
เหนียวสองรอบ
ข้าวเหนียวสาวลาว
ไข่ตำแจ่วนี่แซ่บแท้
ตายเด้อต่ำแซ่บ
กำลังสิว่าเอาตู้ต่ำสุดละ
อ้าย
อย่าคือแบบแอบอ้างเพื่อนนะ
ต่ำกระแซบคือคนนี่แหละ คนกระแซบแจ่วกระแซบหอยกระแซบเรื่องหอยไว้ใจ สาวลาวได้เด้อ
มา กินเต็มคำ อืมแซ่บมากทุกคน
อืม
เป็นจังใดหวานบ่
หวาน
หวานเนาะ
เนื้อ
อร่อย
เนื้อแน่นขนาดเลย
นาน
เนื้อแน่นๆหอม
หอยตัวนี้ แดง ทุกคนกินเบื้องแล้ววะเนี่ย กินเบื้องแล้วเนี่ย หอยตัวนี้ เอาตามันออกก่อนคันบอออกแล้วมันสิเมา แซะ อืม หอยตัวนี้ก็แซ่บไหม ลองนะ
ตามเราก่อนเนาะ
ๆนี่ อันนี้มันสิ หอย
หอยเซอรี่
หอยหมักไหม แหมทำมุกทันแล้วทำมุกทันแล้วหอยหมักไหม
หั่นหั่นหั่นไปตอน หั่นตอนไหน หั่นไปอยู่แล้วตอนนี้นะ
รับมุกทันซะด้วย
โอ้ย
อันนี้มันอย่างมันบอกเพิ่นขาวๆมีไข่มันวะ
อีกคำ
อันนี้ไข่มัน
นี่แหละ อืม อันนี้บ่มีตาเนาะ
บ่มีกินเลย
อืมน้องขอถามเนี่ยสตูกับสไตล์นี่พากันอยู่เฮือนนี่มีกันจักคน
อันอยู่เฮือนเฮามีสามคน
อ๋อครอบครัวมีสามคนเนาะ
แม่นมีอีแม่ แล้วก็ไอ้ใต้ แล้วก็ตู้
อ๋อเป็นสองสาวหมายถึงอยู่เฮือนนี่บ่มีผู้ชายเลยแม่นบ่น้องมีอ้ายสินะ
อายมีผู้หนึ่งแต่ว่าเพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่ไกลเพิ่นก็เลยบ่ได้อยู่เรือน
อ๋อ อ๋อหลักๆก็มีสามไอ้น้องแม่นบ่
โดย
แต่
แม่น
แล้ว
ว่าคนหนึ่งกับเฮ็ดเวียกอยู่ไกลเนาะ
โดย
เออแล้วพ่อเด้คือบ่เห็นพ่อ
โอ้ยอีพ่ออีพ่อเพิ่นบ่อยู่
เพิ่นเสียโดนแล้ว
เพิ่นบ่อยู่
โอ้เสียใจนำเด้อ
โดย มาบ่เว้าเรื่องเศร้านะมามากินกันเลย
เออเอาสำหรับใครที่อยากรู้เรื่องราวสตูสไตล์ตื่มเนาะก็ ติดตามได้เนาะเดี๋ยวเพิ่นหักสิ้น คิว แอนด์ เอ เพิ่นว่าถามตอบอยากถามอย่างเดียวก็คอมเมนต์มาได้เนาะ โอเคป่ะโอเค
โอเค
ถามมาตอบได้เนาะ
ได้
ได้เนาะ
มา เอาอีก อื แมงวันก็เริ่มมาแล้วแบบนี้ได้
แมงวันก็เริ่มมาฝนก็เริ่มจะตกแล้วนี่นะ
อยากสีครึ้มๆมาอีกแล้ว
ว่า
อืมดีขึ้นไม่แล้วฝนก็เลยตก
อันนี้เขาจะเอิ้นว่าปลายฝนต้นหนาวบ่ช่วงนี้
แม่นแม่ก็เจ้านายกะหัวลมเริ่มออก
เนาะอืมอันนี้ก็สี่สี่เดือนสิบเลยเนาะ
อืม
แม่น
เข้าฤดูหนาวละ
อืมบ่แม่นเดือน
เหมือนชิก้อย
เดือนสิบ เดือนสิบคอย
เดือนสิบค่อยแม่นบ่อืม
สิบคอย แล้วทางบ้านไอ้อายเด้ลมหนาวออกและบ่รักษาสุขภาพหน่อยเด้อ
เนาะพอเป็นห่วงเนาะ
แม่นพ่อเป็นห่วงคันว่าออกแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกส่งไอ้น้องสาวลาวเฮาหน่อยเด้อ
บอกน้องนำน้องก็อยากรู้
อ้าวแม่แล้วอย่าลืมไปบอกกันน้องนางคนนั้นได้บ่แม่นน้องนางเลยเนาะน้องพุทธสอนโอ้ยความน้อยใจเอ้าเฮาก็สิกินเบิดอยู่บ่นี่ก็คือสิบ่เบิดแหละเนาะหอยมันนี่
ลงส่องแล้ว อืมหลาย
ก็สิได้ขอตัวไปก่อนได้วันนี้ได้แต่ก่อนสิไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้โซไอ้น้องสาวลาวคำม่วนเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปขอขอบใจ
ๆเดี๋ยว